ส่วนเรื่องต่อไปต้องเร่งแก้ไขปัญหาเช่นเดียวกันก็คือเศรษฐกิจของประเทศไทย รัฐบาลเศรษฐายอมรับแล้วนะครับว่าเศรษฐกิจไทยโตต่ำกว่าศักยภาพที่สามารถทำได้ หลายประเทศในอาเซียนมี GDP ที่โตมากกว่าประเทศเรา แล้ววันนี้เนี่ยก็มีการประชุมครม.เศรษฐกิจเป็นนัดที่ 2 ด้วย ก็ตั้งเป้าไว้ว่าจะทำให้ GDP ของไทยปีนี้โตให้ได้ 3% ครับ นายพิชัย ชุณหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแถลงผลการประชุมครม.เศรษฐกิจครั้งที่ 2 ที่ประชุมตั้งเป้าจะผลักดัน GDP ปีนี้นะครับปี 67 ให้แตะที่ 3% จากเดิมที่คาดการว่า 2.4% โดยจะเร่งผลักดันผ่าน 3 แรงขับเคลื่อนสำคัญครับ 1 ก็คือการท่องเที่ยวอันนี้เป็นรายได้สำคัญของไทยอยู่แล้วแต่ตั้งเป้าจะต้องมีนักท่องเที่ยวเพิ่มอีก 1 ล้านคนจาก 35.7 ล้านคนกลายเป็น 36.7 ล้านคนก็จะช่วยเพิ่ม GDP ได้ประมาณ 0.12% 2 ก็คือจะเร่งรัดการเบิกจ่ายงบลงทุนภาครัฐที่มีอยู่ 850,000 กว่าล้านบาทให้ได้ไม่ต่ำกว่า 70% ซึ่งก็คาดว่าจะทำให้ GDP เพิ่มได้อีกประมาณ 0.24% และ 3 เร่งรัดการลงทุนภาคเอกชนผ่าน BOI ให้มีการลงทุนจริงในปีนี้ 30,000 ถึง 40,000 ล้านก็จะช่วยให้ GDP ขยายตัวได้อีกประมาณ 0.14 ถึง 0.15% ครับ
เราคงนั่งเฉยๆไม่ได้ คงต้องทำอะไรบางอย่างสำหรับปีนี้ก่อน แล้วใน4 ปีข้างหน้าเราจะขึ้นไปได้อย่างไร ซึ่งผมเคยเรียนว่าถ้าระยะยาวเนี่ยผมเห็นว่า ทางที่เราจะรอดได้เนี่ย GDP มันต้อง ขึ้นไปถึงระดับเลข 5% อันนี้เอาปีนี้ก่อนนะครับ ส่วนตัวเลขอีก3 ปีข้างหน้าเรากำลังจะดูว่าจะใช้มาตรการอะไรแล้วปีนี้ก็เลยตั้งมาตรการเบื้องต้นไว้ก่อนนะครับ ยังไม่ได้แปลว่าเราจะยอมเท่านั้นจาก 2.4 แล้วก็ปรับไว้ว่าเราอยากจะเห็นว่าสิ้นปีนี้อย่างน้อยเป็น 3 ก่อน